สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่สุดแสนจะน่าตื่นเต้น และกำลังเป็นกระแสไวรัลที่หยุดไม่อยู่มาเล่าให้ฟังครับ คุณเคยคิดไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งสาวไทยยุค 5G ที่ติดชานมไข่มุก และขาด Wi-Fi ไม่ได้ ต้องหลุดเข้าไปอยู่ในยุคจีนโบราณ ที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์เคร่งครัด เรื่องราวมันจะปั่นป่วนขนาดไหน แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวการย้อนเวลาธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะนี่คือปรากฏการณ์ Soft Power ที่ผสานวัฒนธรรมไทยและจีนเข้าด้วยกัน จนชาวเน็ตทั่วโลกต้องตะลึง ลองจินตนาการภาพของหญิงสาวในชุดไทย ห่มสไบเฉียง เดินเฉิดฉายอยู่กลางพระราชวังต้องห้ามดูสิครับ มันคือความ contrast ที่งดงามและทรงพลังมาก เรื่องราวที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้ คือตำนานรักข้ามภพของพริยา กับแม่ทัพเหวินซวีแห่งแคว้นต้าชิน ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องรักรักใคร่ๆ แต่ยังแฝงไปด้วยความลับของผ้าคลุมมังกรคำทำนายเลือด และการเมืองที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ซึ่งผมบอกเลยว่ารายละเอียดที่ผมจะเล่าในวันนี้ คุณจะหาไม่ได้จากที่ไหน เพราะนี่คือฉบับ Director's Cut ที่จะเผยทุกปมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกระโดดข้ามเวลาไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร กับหญิงสาวที่ชื่อว่าพริยา เธอคือนักศึกษาสาวคณะอักษรศาสตร์ผู้สดใส และเป็นตัวแม่แห่งวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์พริยาเป็นคนประเภทที่ว่าที่ไหนมีกระแสที่นั่นต้องมีพริยา ชีวิตของเธอรายล้อมด้วยเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และแน่นอนครับ ชานมไข่มุกหวานร้อย วันหนึ่งในขณะที่พริยากำลังเดินเที่ยวชมตลาดของเก่า เพื่อหา prop มาถ่ายรูปลงอินสตาแกรม สายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับร้านขายของเก่าลึกลับร้านหนึ่ง ร้านนั้นดูเก่าคร่ำครึ และมีบรรยากาศที่ชวนขนลุก แต่สิ่งที่ดึงดูดพริยาให้เดินเข้าไปราวกับต้องมนต์สะกด คือผ้าคลุมไหล่ผืนหนึ่งที่วางอยู่หลังตู้กระจก มันไม่ใช่ผ้าคลุมธรรมดาครับเพื่อนๆ มันคือผ้าคลุมลายมังกรโบราณ ที่ทอด้วยเส้นไหมสีทึบ แซมด้วยดิ้นทองที่เปล่งประกายประหลาด เจ้าของร้านซึ่งเป็นชายชราท่าทางแปลกๆ ได้เตือนพริยาว่า ผ้านี้ไม่ได้ทอจากด้ายธรรมดา แต่มันถูกชุบด้วยน้ำจากแม่น้ำแห่งกาลเวลา และมันจะเลือกเจ้าของเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่อเรื่องงมงาย พริยาตัดสินใจซื้อมันทันที เพราะคิดว่าใส่แล้วต้องเก๋กู๊ดแน่นอน เธอไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจครั้งนั้นจะเป็นตั๋วเที่ยวเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คืนนั้นเองเป็นคืนที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือด หรือจันทรุปคา ซึ่งตามตำราโบราณเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่มิติต่างๆ จะอ่อนกำลังลง พริยาลองสวมผ้าคลุมผืนนั้นหน้ากระจก และทันใดนั้น โลกทั้งใบก็หมุนคว้าง ข้าวของในห้องเริ่มลอยขึ้น แสงสว่างจ้าบาดตา และร่างของเธอก็ถูกดูดหายวับไป ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า โอ๊ย ปวดหัวชะมัด นี่เราเมาค้างหรือเปล่าเนี่ย พริยาลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่เพดานห้องนอนคอนโด แต่เป็นท้องฟ้าสีคราม และป่าไผ่ที่กว้างสุดลูกหูลูกตา และที่สำคัญไม่มีสัญญาณมือถือ พริยาเดินสำรวจตัวเอง และพบว่าเธอยังอยู่ในชุดนักศึกษา แต่มีผ้าคลุมมังกรห่มคลุมอยู่ และโชคดีที่เธอยังมีกระเป๋าเป้คู่ใจติดตัวมาด้วยจำกระเป๋าใบนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ เพราะในนั้นมีของวิเศษระดับโดราเอมอนสำหรับคนยุคโบราณอยู่ เธอเดินหลงทางจนมาถึงชายแดนของแคว้นต้าชิน อาณาจักรจีนโบราณที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่ทันทีที่เธอปรากฏตัว ทหารลาดตระเวนก็พุ่งเข้ามาล้อมกรอบเธอทันที ทำไมนะครับ ก็เพราะการแต่งกายของเธอที่ดูแปลกประหลาด เสื้อนักศึกษาพับแขน และกระโปรงพลีทบวกกับผ้าคลุมมังกรที่เธอใส่ มันดันไปตรงกับลักษณะของนางมารในคำทำนายที่ว่าจะมาทำลายบ้านเมือง และนี่คือจุดเริ่มต้นที่โลกต้องจารึก ทหารพาตัวพริยาไปพบกับแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้น เขาคือแม่ทัพเหวินซวี ชายหนุ่มรูปงามที่มีใบหน้าราวกับเทพสร้าง แต่แววตานั้นเย็นชาราวกับน้ำแข็งขั้วโลก เหวินซวีไม่ใช่คนธรรมดาครับ เขาได้รับฉายาว่าพยัคฆ์หน้านิ่ง ผู้ที่ไม่เคยยิ้มและไม่เคยมีความรัก ภารกิจเดียวของเขาคือปกป้องแผ่นดิน แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ภายใต้ความเย็นชานั้น มีความลับที่แม่ทัพเหวินซวีไม่เคยบอกใคร เขามีโรคประจำตัวคือโรคนอนไม่หลับ หรือ insomnia อย่างรุนแรง เขาไม่ได้หลับเต็มตื่นมาหลายปีเพราะฝันร้ายจากสงคราม วินาทีที่เหวินซวีเห็นพริยา เขาเตรียมจะสั่งประหารนางในฐานะสายเล็บ แต่ว่าเมื่อพริยาขยับตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมอ่อนๆก็ลอยมาแตะจมูกเขา มันไม่ใช่กลิ่นกำยานฉุนของวังหลวง แต่มันคือกลิ่นดอกมะลิ ซึ่งจริงๆ แล้วคือน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อดังจากเมืองไทยที่พริยาใช้ซักเสื้อ กลิ่นนั้นทำให้จิตใจที่ว้าวุ่นของเหวินซวีสงบลงอย่างประหลาด เขาชะงักคำสั่งประหาร และเปลี่ยนเป็นสั่งให้คุมตัวนางไว้ในจวนแม่ทัพแทน เพื่อสอบสวน หรือจริงๆ อาจจะเพราะอยากดมกลิ่นนั้นอีกก็ไม่รู้นะสินะ ฮ่าฮ่า ชีวิตในจวนแม่ทัพของพริยาเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย พริยาต้องพยายามอธิบายว่า เธอไม่ใช่สายเล็บ แต่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากสยาม แถจนสีข่างถลอก ความฮาบังเกิดเมื่อพริยาเริ่มงัดของในกระเป๋าออกมาใช้ ลิปสติกสีแดงสด สาวใช้ในจวนกรี๊ดลั่น เพราะนึกว่าเป็นเลือดหรือยาพิษ แต่พอพริยาทาให้ดูและสอนเทคนิคปากกระจับ สาวๆในจวนกลับตื่นเต้นและอยากได้กันยกใหญ่ Power Bank Solar Cell วันหนึ่งพริยาวาง Power Bank ตากแดดไว้ ทหารในจวนต่างก็พากันกราบไหว้ เพราะนึกว่าเป็นยันดูดตะวันที่ทรงอานุภาพ แต่สิ่งที่ทำให้เหวินซวีเริ่มสนใจในพริยาจริง ๆ ไม่ใช่ของวิเศษเหล่านี้ แต่คือทัศนคติ พริยาเป็นคนตรงไปตรงมา กล้าเถียงท่านแม่ทัพฉอดฉอด ผิดกับหญิงสาวในยุคนี้ที่ต้องสงบเสงี่ยม มีฉากหนึ่งที่เป็นตำนานคือฉากที่พริยาบ่นว่าอาหารจืดชืด แล้วแอบควักน้ำพริกตาแดงแบบซองที่พกติดกระเป๋าออกมาคลุกข้าวกิน กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วจวน จนท่านแม่ทัพต้องเดินมาดู และนั่นคือครั้งแรกที่ลิ้นของแม่ทัพผู้เคร่งขรึม ได้สัมผัสกับรสชาติที่เรียกว่าแซ่บ แน่นอนครับว่าซีรีส์จะสนุกไม่ได้ถ้าไม่มีตัวอิจฉา แต่สำหรับเรื่องนี้ ตัวร้ายอย่างหลินฮา ลูกสาวอัครเสนาบดี ไม่ได้ร้ายแบบไม่รู้สมองนะครับ หลินฮาดูภายนอกเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อม อ่อนหวาน และถูกวางตัวให้เป็นคู่หมั้นของเหวินซวีมาตั้งแต่เด็ก แต่ลึกๆแล้ว เธอซ่อนความโหดร้ายไว้ ความลับที่ไม่มีใครรู้รอเพิ่มเติม จริงๆ แล้วหลินฮาไม่ได้รักเหวินซวีขนาดนั้น แต่เธอถูกองค์กรลับจากอาณาจักรหนานซาน ซึ่งเป็นศัตรูของต้าชินบีบคั้น ครอบครัวของเธอถูกจับเป็นตัวประกัน และเงื่อนไขเดียวที่จะช่วยพ่อแม่เธอได้ คือเธอต้องแต่งงานกับเหวินซวีและขโมยตราพยัคฆ์ซึ่งคือตราสั่งการกองทัพมาให้ได้ ดังนั้นการปรากฏตัวของพริยาจึงไม่ใช่แค่เรื่องหึงหวง แต่หมายถึงความเป็นความตายของครอบครัวหลินฮาเลยทีเดียว หลินฮาเริ่มวางแผนใส่ร้ายพริยา โดยใช้ข่าวลือเรื่องนางมารชุดไทย ปลุกปั่นให้ชาวเมืองเกลียดชังพริยา เธอปล่อยข่าวว่าการที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเป็นเพราะพริยานำโชคร้ายมา
จุดพีคแรกของเรื่องมาถึงในงานเทศกาลโคมไฟหลวง ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปี หลินฮาท้าทายให้พริยาแสดงความสามารถต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ โดยหวังจะให้พริยาขายหน้า เพราะเล่นดนตรีจีนไม่เป็นและร่ายรำจีนไม่ได้ แต่พริยาของเรา don't care ครับ เธอตัดสินใจงัดไม้ตายออกมา เธอเปลี่ยนชุดจากชุดจีนที่ดูรุ่มร่าม มาเป็นชุดไทยจักรี ห่มสไบสีทองอร่ามที่เธอ บังเอิญพกมาใช้ถ่ายงาน เธอก้าวออกมาท่ามกลางแสงโคมไฟ พร้อมกับเปิดเพลงบรรเลงไทยประยุกต์จากมือถือที่ซ่อนไว้ ท่วงท่าการร่ายรำที่อ่อนช้อย การจีบนิ้วและการไหว้ที่งดงาม การไหว้แบบไทยนะครับ ทำให้ทั้งงานตกตะลึง แม่ทัพเหวินซีที่นั่งหน้าตึงอยู่บนแท่น ถึงกับตะลึงจนทำจอกเหล้าหลุดมือ สายตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้มองเห็นนางมารหรือศัตรูอีกต่อไป แต่มองเห็นหญิงสาวที่งดงาม ราวกับนางในวรรณคดีที่หลุดออกมาจากภาพวาด ฮองเตถึงกับตรัสชมว่า ความงามนี้ช่างแปลกตายิ่งนัก การประสานมือไหว้ของเจ้า ช่างดูอ่อนน้อม แต่เปี่ยมด้วยเกียรติ คืนนั้นพริยาไม่ได้แค่เอาชนะใจคนในงาน แต่ยังกลายเป็นผู้นำแฟชั่น วันรุ่งขึ้น ร้านผ้าทั่วเมืองหลวง ต่างพยายามเลียนแบบการห่มผ้าสไบแบบพริยา นี่แหละครับ พลังของ Soft Power ที่แท้ทรู หลังจากเหตุการณ์งานเลี้ยง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไปเหวินซี่เริ่มหาข้ออ้างมาที่เรือนพักของพริยาบ่อยขึ้น โดยอ้างว่ามาตรวจตาความเรียบร้อย และในที่สุดความลับเรื่องการนอนไม่หลับของแม่ทัพเหวินซีก็ถูกเปิดเผย คืนหนึ่งพริยาเห็นเหวินซีนั่งดีดพิณอยู่ศาลาริมน้ำโดยใบหน้าเศร้าหมอง เธอจึงเดินเข้าไปหา และพบว่าเขามีขอบตาดำคล้ำ พริยาไม่พูดอะไรมาก เธอหยิบยาดมสมุนไพรยื่นให้เขาดม และสอนเขานวดขมับแบบไทย วินาทีที่นิ้วมือเล็กๆ ของพริยาสัมผัสที่ขมับของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ความอบอุ่นนั้นแล่นพลานไปถึงหัวใจ บวกกับกลิ่นหอมเย็นสดชื่นของยาดม เชื่อไหมครับ ว่าคืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบ 10 ปี ที่แม่ทัพเหวินซีหลับคาศาลาริมน้ำ โดยมีพระยานั่งเฝ้าอยู่ข้างๆจนเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องที่น่าตกใจที่สุดในจวนแม่ทัพไม่ใช่ข้าศึกบุก แต่คือข่าวที่ว่า ท่านแม่ทัพตื่นสาย ปกติเหวินซีจะตื่นก่อนไก่ขันเพื่อไปฝึกดาบ แต่วันนี้เขากลับเดินออกมาจากห้องด้วยใบหน้าสดใส ไร้รอยคล้ำใต้ตา แถมยังยิ้มมุมปากให้ทหารยามหน้าประตู คุณพระ ทหารยามแทบจะเป็นลม เพราะร้อยวันพันปีท่านไม่เคยยิ้ม ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วตลาดว่า สาวไทยผู้นั้นมีมนต์ดำ นางใช้ยาเสน่ห์ยาดมเนี่ย ป้ายจมูกท่านแม่ทัพจนหัวปักหัวปั๊ม พริยาที่ได้ยินข่าวลือถึงกับขำกาก แต่เธอก็ไม่แก้ตัว แถมยังฉวยโอกาสนี้เปิดคอร์ส สปาชาววังฉบับไทย ให้กับเหล่าฮูหยินของขุนนางที่อยากมัดใจสามี สอนทั้งการนวดไทยและการทำลูกประคบสมุนไพร จนกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ประจำแคว้นไปโดยปริยาย ความสัมพันธ์ของพริยากับเหวินซีเริ่มพัฒนาแบบก้าวกระโดดเหวินซีเริ่มพาพริยาออกไปขี่ม้าชมเมือง ซากนี้ฟินมากครับ เพราะพริยาขี่ม้าไม่เป็น เลยต้องนั่งซ้อนหน้าท่านแม่ทัพ โอ้โห เขินแทนเหวินซีเริ่มเปิดใจเล่าเรื่องปมในใจเรื่องการสูญเสียแม่ และพริยาก็ใช้มุมมองของคนยุคใหม่ปลอบใจเขาว่า อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ไม่ใช่ให้แบกรับ คำพูดนี้ปลดล็อกปมในใจแม่ทัพหนุ่มอย่างจัง ตัดภาพมาที่จวนอัครเสนาบดี บรรยากาศช่างต่างกันราวฟ้ากับเหว หลินหา นางร้ายของเรากำลังโกรธจนตัวสั่น เมื่อสายข่าวรายงานความหวานชื่นของพระนาง เธอรู้ดีว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ตำแหน่งฮูหยินแม่ทัพหลุดลอยไปแน่ และนั่นหมายถึงชีวิตพ่อแม่เธอที่ถูกจับเป็นตัวประกันโดยแคว้นหนานซานก็จะจบสิ้นด้วยเช่นกัน หลินฮาตัดสินใจใช้ไพ่ตาย เธอแอบติดต่อกับสายลับของแคว้นหนานซานเพื่อขอยาพิษที่ชื่อว่า พิษกุหลาบราตรี ยาพิษนี้ไร้สี ไร้กลิ่น และจะออกฤทธิ์ชักช้าทำให้ผู้ตายดูเหมือนป่วยตายตามธรรมชาติ เป้าหมายของเธอไม่ใช่พริยา แต่คือท่านย่าของเหวินซี ฮูหยินผู้เฒ่า ผู้เป็นร่มโพร่มไทรเดียวที่เหลืออยู่ของแม่ทัพ แผนชั่วร้ายคือ วางยาฮูหยินผู้เฒ่า แล้วป้ายความผิดให้พริยา โดยอ้างว่าพริยาปรุงอาหารแปลกประหลาดก็คืออาหารไทย ให้ท่านย่ากินจนล้มป่วย วันเกิดเหตุฮูหยินผู้เฒ่าล้มฟุบลงกลางงานน้ำชา เลือดสีดำไหลออกจากมุมปาก หมอหลวงทุกคนต่างส่ายหน้าและลงคนเหม็นว่าธาตุไฟเข้าแทรกเพราะอาหารผิดสำแดง สายตาทุกสายพุ่งไปที่ต้มยำกุ้งที่พริยาตั้งใจทำถวาย หลินฮาแซงบีบน้ำตาข้าเตือนแล้วว่าอาหารของคนต่างถิ่นนั้นเป็นพิษ นางแม่มดคนนี้ตั้งใจสังหารท่านย่า ทหารเตรียมจะลากตัวพริยาไปขังคุก เหวินซีมีสีหน้าเจ็บปวด เขาไม่อยากเชื่อว่าพริยาทำแต่หลักฐานมันมัดตัว แต่เดี๋ยวก่อน พริยาตะโกนขึ้นว่า หยุดก่อน นี่ไม่ใช่ธาตุไฟเข้าแทรก แต่มันคือปฏิกิริยาเคมี พริยางัด skill เด็กสายวิทย์ที่ถึงแม้จะเรียนอักษร แต่ก็เคยติวเคมีมาบ้าง เธอหยิบเข็มเงินของหมอหลวง แล้วใช้น้ำมะนาวที่เหลือในครัว บีบลงไปบนเศษอาหารที่ท่านย่ากิน พร้อมกับอธิบายทฤษฎีความเป็นกรดด่าง pH และปฏิกิริยาของพิษ ปรากฏว่าในชามต้มยำกุ้ง เข็มเงินไม่เปลี่ยนสี แต่ในถ้วยชาที่หลินฮาเป็นคนชงมาให้ ต่างหากที่ทำให้เข็มเงินเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พริยาใช้ความรู้ยุค 5G พิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้สำเร็จทำเอาหลินฮาหน้าแตกยับเยิน แต่ด้วยความฉลาดของนางร้าย เธอรีบโยนความผิดให้สาวใช้คนสนิท รับเคราะห์แทนทันที รอดตัวไปได้แบบหวุดหวิด แต่นี่คือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ
หลังจากผ่านพ้นวิกฤตยาพิษ เหวินซุยยิ่งรักและศรัทธาในตัวพริยามากขึ้น เขาพาเธอไปที่หน้าผามังกร ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูล และมอบปิ่นปักผมหยกขาวให้เพื่อเป็นการจองตัว บรรยากาศกำลังโรแมนติกสุดๆ เหวินซุยก้มลงจะจูบหน้าผากพริยา แต่ทว่า จู่ๆมือของพริยาก็ทะลุผ่านร่างของเหวินซวี ใช่ครับเพื่อนๆ ฟังไม่ผิด มือของเธอกลายเป็นโปร่งแสงเหมือนโฮโลแกรมวูบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาเป็นปกติ พริยาตกใจสุดขีด เหวินซวีเองก็ชะงัก นี่คือผลข้างเคียงของผ้าคลุมมังกรที่เจ้าของร้านของเก่าเคยเตือนไว้ ผู้ใดที่ข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลา ผู้นั้นคือผู้ผิดกฎธรรมชาติ หากไม่กลับไปก่อนจันทรคราสครั้งถัดไป ตัวตนของเจ้าจะถูกลบหายไปจากทุกมิติตลอดกาล พริยาเริ่มตระหนักแล้วว่าเวลาของเธอในโลกนี้เหลืออีกไม่มาก เธอเหลือเวลาอีกแค่ 7 วัน ก่อนที่พระจันทร์เต็มดวงรอบหน้าจะมาถึง เธอต้องเลือกระหว่างความรักกับเหวินซวี หรือการมีชีวิตรอดกลับไปหาพ่อแม่ที่เมืองไทย ยังไม่ทันได้เครียดเรื่องมือโปร่งแสง เสียงกลองศึกก็ดังสนั่นเมือง กองทัพแคว้นหนานซานที่บงการหลินฮาอยู่ ยกทัพประชิดชายแดนเร็วกว่ากำหนด เหวินซวีในฐานะแม่ทัพใหญ่จำเป็นต้องทิ้งเรื่องหัวใจ แล้วไปจับดาบปกป้องแผ่นดินทันที ฉากลานี่คือบีบหัวใจมากครับ เหวินซวีสวมชุดเกราะเต็มยศ เข้ามากอดพระยาแน่น รอข้า ไม่ว่าข้าจะไปไกลแค่ไหน ข้าสัญญาว่าจะกลับมาหาเจ้า ห้ามเจ้าหายไปไหนเด็ดขาด พริยาร้องไห้โฮ เพราะเธอรู้ดีว่ากว่าเขาจะกลับมา เธออาจจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว หรือไม่ร่างกายเธอก็อาจจะสลายไปก่อน พริยาตัดสินใจมอบนาฬิกาวิสข้อมือของเธอให้กับเหวินซวี แม้มันจะตายไปแล้วเพราะไม่มีถ่าน เก็บสิ่งนี้ไว้ นี่คือเครื่องรางจากโลกของข้า ตราบใดที่เข็มวินาทียังอยู่ที่เดิม หัวใจของข้าก็จะอยู่ที่ท่าน เมื่อแม่ทัพไม่อยู่ ลินฮาก็เริ่มแผนสำรองทันที เธอรู้แล้วว่าจุดอ่อนของเหวินซวีคือพริยา และเธอก็รู้ความลับเรื่องที่พริยามาจากต่างโลก จากการแอบฟัง ลินฮาส่งข่าวไปบอกแม่ทัพศัตรูคือแคว้นหนานซานว่า หญิงสาวข้างกายเหวินซวี คือกุญแจแห่งอนาคต นางรู้วิทยาการล้ำสมัยที่สามารถเปลี่ยนผลแพ้ชนะของสงครามได้ ในคืนที่ฝนตกหนัก กลุ่มนินจาชุดดำบุกเข้ามาในจวนแม่ทัพ แม้พริยาจะพยายามใช้สเปรย์พริกไทยที่ทำเองจากพริกแห้งในครัวต่อสู้สุดชีวิต แต่ก็ต้านทานไม่ไหว พริยาถูกลักพาตัวไป และจุดหมายปลายทางก็คือ ค่ายทหารศัตรูที่ชายแดน ภาพตัดไปที่เหวินซวีในสนามรบ เขากำลังวางแผนการรบอย่างเคร่งเครียด ทันใดนั้น นกพิราบสื่อสารก็บินมาพร้อมกับจดหมายเปื้อนเลือด เนื้อความข้างในเขียนว่า หากอยากได้ดวงใจของเจ้าคืน จงเอาตราพยัคฆ์มาแลกที่หุบเขาไร้วิญญาณ ก่อนรุ่งสาง เหวินซวีถึงกับคำรามลั่นค่าย เขาต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากที่สุดในชีวิตลูกผู้ชาย ทางซ้ายคือหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ถ้าเสียตราพยัคฆ์ไป บ้านเมืองพินาศ ทางขวาคือผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจ และเธอกำลังจะตาย ฉากจบของ part 2คือภาพเหวินซวีควบม้าฝ่าความมืดออกไปเพียงลำพัง ทิ้งกองทัพไว้เบื้องหลัง ดวงตาของเขาแดงฉานด้วยความโกรธแค้น ขณะเดียวกัน ร่างกายของพริยาที่ถูกมัดอยู่ในค่ายศัตรู ก็เริ่มจางลงจนเกือบจะมองไม่เห็นแขนขาแล้ว เวลาของเธอกำลังจะหมดลง พร้อมกับดาบของศัตรูที่จ่อคอหอย